EEC ย่อมาจาก EasternEconomicCorridor หรือโครงการพัฒนาระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก ซึ่งเป็นหนึ่งในกุญแจสำคัญของนโยบาย Thailand 4.0 ต่อยอดความสำเร็จมาจากแผนพัฒนาเศรษฐกิจภาคตะวันออก หรือ Eastern Seaboard นั่นเองครับ EEC มีเป้าหมายในการส่งเสริมการลงทุนและเศรษฐกิจ บนฐานนวัตกรรมและเทคโนโลยีสมัยใหม่ โดยเน้นไปที่การพัฒนาใน 12 อุตสาหกรรมเป้าหมาย ครอบคลุมพื้นที่ 3 จังหวัดในภาคตะวันออก ได้แก่ ชลบุรี ระยอง และฉะเชิงเทราโครงการนี้นะครับ นอกจากจะมุ่งเน้นไปที่ภาคการผลิต และภาคการบริการทางเศรษฐกิจแล้ว ยังรวมไปถึงโครงสร้างพื้นฐานอุตสาหกรรม การศึกษา วิจัย และการท่องเที่ยว ทำให้เศรษฐกิจของไทยเติบโตได้ในระยะยาวครับ แล้วทำไมต้องเป็นพื้นที่ของ 3 จังหวัดนี้ เพราะทั้ง 3 พื้นที่ดังกล่าว มีที่ตั้งภูมิศาสตร์ที่มีความโดดเด่น แวดล้อมไปด้วยโรงงานอุตสาหกรรม มีสนามบิน รวมไปถึงมีท่าเรือที่มีการขนส่งตู้สินค้าผ่านมากที่สุด เป็นอันดับที่ 22 ของโลก โดยถูกวางให้เป็น New Growth Engine ที่เปรียบเสมือนเครื่องยนต์ตัวใหม่ ที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศให้ก้าวไปข้างหน้าได้อย่างรวดเร็วครับ ในส่วนของ EEC นะครับจึงได้เล็งเห็นถึงการพัฒนาต่อยอดจากพื้นที่ที่มีความพร้อมสูงสุด ให้เป็นพื้นที่นำร่องเขตเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนั่นเองครับ